อะไรคะ
พูดเอง
ทั่วประเทศไทยเนี่ยเจ้าอยากได้บ่
นี่ค่ะ ไม่ได้นะคะ หมุน
อยากได้แต่บ้านกกอกสติ
อยู่นะคะ นี่ค่ะช่างนะคะกินข้าวนะคะกำลังกิน
แปดอะไรแม่เดี๋ยว
โอ้
ข้าว
ยเท่าอันนี้ไม่แย่อย่าเป็น้ไพ่เด้อสั่ง
โอ ย ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะคะ
ค่อยเป็นแห่งจะออกอากาศ
นี่ค่ะกิน
ไม่ได้
ให้เขาโฆษณาให้
ข้าวแล้วเด้อค่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เขียนนะศูนย์
อือ แม่นผู้ใดปิ้งป่าให้หาเมียสติ
นี่ค่ะ กำลัง
อ๋อ มีเมียอยู่บ่เอ็นี่
ดูนาแม่ใหญ่นะคะ ตอนนี้นะคะมาอยู่กับ
บ่เบิ่งชงคือบ่มีเมียสักคน เอ
นี่
อ
ศูนย์แปดสองนะคะ
ค่ะเห็นไหมคะภูนะคะ
แล้วก็ศูนย์สี่
คนอยากอันได้เมียใหม่แม่นผู้เอา
รถเสือก่อนนะสมอนบอก
เป็นกระโลนเป็นภูเหล็กไฟนะคะ
เมียกินปลาทูตายบ่แม่นบ่
add ไลน์เลยค่ะ add ไลน์
โอ้ยบาดนี้
สวยงามมากเลยนะคะบรรยากาศตอนนี้นะคะ
โอ้ยเมียอยู่คอยบอก เออว่าจะคืออยู่ไร
รถเสือพาไป
เมียกินปลาทูตาย
นาแม่ใหญ่นะคะ
อันนี้ได้สามีกินปลาทู
ที่ไหนคะ
โอ้ยจะแม่นเข้าท่ากัน
เป็น
มัน add
เป็นยา
ภูนะคะ
ไลน์ไม่ได้ค่ะแม่ผู้ใหญ่
เป็นภูเหล็กไฟนะคะ
แกไม่ได้แล้วค่ะ มันเป็นอย่างเนาะ
ดำพี่ก็ดำสะอาด
มันมีอยู่นะเนี่ยเครื่องนี้
ตอนเนี้ย
มานะคะ เห็นแต่นาข้าวแม่ใหญ่เด้อ
เอ่อคุณลินดา add ไลน์พี่ติ๋วก็ได้คุณดาคุณเดี๋ยวพี่ติ๋วอยู่กับแม่ใหญ่เนี่ย
อยู่ตรงนี้นะคะ
อืมไว้กับพี่ติ๋วก็ได้ใช่มามาพี่ติ๋ว
นี่ค่ะกำลังย่างหมูนะคะตอนนี้
add ไลน์พี่ติ๋วเลยคุณลินดาศูนย์แปด
ทำอาหารให้กินนะคะ
เอ้ยศูนย์เก้าสาม
วันนี้
อันนั้นมา
หนึ่งสามเก้าห้าหนึ่ง
มาพุ่มอีหยัง
ไม่ได้เลยนะคะนี่ค่ะ
ห้าเก้าค่ะ
คือโรคแบบ
พี่ติ๋วส่งให้หนูในไลน์กลุ่มเรานะคะ
ทำอาหารนะคะเที่ยงนะคะ ตอนนี้
ได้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 
เสร็จแล้วนะคะ
แต่ว่าตอนเนี้ย
เว้ยวันนี้มันมีแต่อันนี้นี่แม่
เอไอ
นี่ค่ะ
ผู้ใหญ่ไม่ได้มีเนื้อนี่
มันล่มหมดเลยค่ะ เครือข่ายอ่ะมีของยายใช้ได้คนเดียว
นี่นะคะสุกแล้ว
ขนาดเลย
ไม่ไม่
คุณลินดาของพี่ติ๋วก็ใช้ไม่ได้
ไม่ได้สักเครื่องเลย
ก็ไม่ใช่หลักเหมือน มันไม่เป็นไม่ตระหนักเนาะ
เดี๋ยวส่งที่พี่ติ๋วก็ได้คุณลินดา
ดึกตะเลยอยู่ใน
นี่ค่ะแม่ใหญ่
เนาะ
ชีวิต
กำลังทำให้นะ
แม่ออฟเดี๋ยวพี่เอาให้แม่ออฟ เขาถ้าไลน์ใครไม่ได้เดี๋ยวไลน์พี่พี่เอาให้แม่ออฟ
โอเคค่ะได้ได้ค่ะ
พี่ติ๋วพูดเลขใหม่อ่ะ ศูนย์เก้าสามหนึ่งสามเก้า
ไม่ได้ไม่ได้
ห้าหนึ่งห้าเก้าค่ะ
เดี๋ยวจะลงแล้วค่ะ
เอาของใครของใครก็ได้ถ้า add ได้ก็ add เลย
เอาเลยค่ะออกัสสวัสดีค่ะพี่ติ๋วสวยจังจ้า
ขอบคุณนะคะ สั่งกระเป๋าเลยค่ะ สั่งกระเป๋าเลยนะคะ
โอ้ยห้าสิได้แกงน้ำใหม่บ้อมนี่
เดี๋ยวเปลี่ยนไปดูกระเป๋าก่อนนะคะ
แกงแล้วยังแกงเอากินหน่อไม้ได้กินหมูไม่มีกินแล้วนะ
สั่งกระเป๋าเลยนะคะ
ได้แล้วนะคะไม่ได้นะคะ
มาเลยเลย
เดี๋ยวจะลงไลฟ์นะคะ
ค่อยอารมณ์ดีนะจะให้ค่อย
มันขึ้นไม่ได้ ไม่มีเน็ตเลยนะคะ หมุนตลอดเลย
แม่มากินข้าว ไม่เอาไปกินข้าว
สวัสดีนะคะ โทรศัพท์พี่ติ๋วใช้ไม่ได้อะ
นี่ค่ะ บ้านหน้าบ้านแม่ใหญ่เด้อค่ะตอนนี้
ใช้ไม่ได้ทุกคนเลย ไม่ใหญ่ด้วย
ใช้ไม่ได้ค่ะถ้างั้นหนูไม่แล้ว
พี่สาวสวัสดีครับ
กินข้าวหรือยังมาค่ะเอฟซี
โทรศัพท์ใช้ไม่ได้
จะลงก็ลงไม่ได้นะคะ
มามาโอ้ยมาแล้วก็พากันถาม
คุณออกัส สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ออกัสโอ้จะมาหรือวันนี้นะ
ดาโอสตอรี่จะมา
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะเห็นไหมคะที่นา
คุณลินดาพี่ติ๋วพูดเลขใหม่ได้คุณลินดาได้หรือยังคะศูนย์เก้าสามหนึ่งสาม
เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปช่วยน้ำท่วมไงโอส
แล้วก็มาดูนาข้าวนะคะ
เก้าห้าหนึ่งห้าเก้าค่ะ คุณบุญเยี่ยมส่งหัวใจมา
บ้าแม่มันใหญ่แก้วเพชร
หมุนหมุนหมุน
นะคะ
ขนาด
เห็นไหมคะนี่ค่ะอ๋อ
ส่งหัวใจให้คุณยาย คุณออกัสบอก
สวยงามมากเลยนะคะ ข้าวค่ะ
ดอกอะไร
ขำแม่ออฟพูดจ้า
งามมากเลยนะคะ
หืม
แต่มันคงจะ
คุณลักกี้บอกว่าแม่แม่ออฟเมื่อไหร่จะทำรีสอร์ท
สะท้อนนะคะโอ้เห็นไหมคะชะอมนะคะแล้วก็มีมะละกอนะคะของแม่ใหญ่นะคะ
โอ้ ยไม่ได้เงินหรอกค่ะเขาก็เป็นไปแบบนี้แหละรีสอร์ทก็
นะคะป้ารองก็ไปถ่ายอยู่นะคะ
มานอนเลยมาเต็นท์มากลาง
ลักกี้คุณลักกี้
มาอันนี้
เอา
ขอบคุณนะคะ
ข้าว
มาดามลงข้าว
ต้มข้าว
ข้าวสุกแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวก็จะได้เกี่ยวแล้ว
ขอบคุณแทนยายนะคะ
ต้มข้าวใครจะได้เกี่ยวเดือนหน้าบอก
จะได้เกี่ยวแล้วแหละ มันสุกแล้ว เดี๋ยวก็จะสุกหมด
พายุเข้าเลยจะไปเกี่ยวข้าวเด้อ
คุณสายแขกก็ได้ค่ะคุณออก้าค่ะคุณดาว
<laughs> พายุเข้าก็ไม่เกี่ยวแล้วค่ะ
อ่า
คุณ C
ค่ะ สุกแล้วนะคะข้าวนะ
อะไร
แม่เรามี
คะ
A C K
มะนาววะ
งามมาก
ส่งหัวใจ
แม่
เลยนะ
ให้คุณยายนะคะ
มะนาวเลย
คุณวิภาวัน
บ้านผู้ใหญ่นิ่มนี่
อืมนี่ค่ะ
จันทร์
กว้างกว่าบ้านยายรองเลย
ส่งหัวใจมาให้ค่ะยาย
กว้างค่ะกว้างมากเลย
ยายกำลังไปเดิน survey นะคะ
อยู่ก็อยู่เลยได้บ้านเนาะเฮ้ย
ลงก็ไม่ได้แล้วค่ะ บัตรที่นี่
เฮ้ย
ขอบคุณในคุณยายนะคะ
อยู่ไม่อยู่เลยได้บ้านสวนมันก็ไม่ได้เห็ดอย่างก็บ่ได้เห็ดเห็ดแต่ยูทูบเบอร์ได้ยู
ไม่ได้
ไม่ได้
ทูบบ้า
นะคะ
เลยค่ะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
น้องแอนจี้สวัสดี
ลงก็ลง
เฮ็ดมาสักกี่
ค่
ไม่ได้เลย
เทื่อ
ะ
นะคะ
แล้วมันบ่ได้เนาะ
ยายไปเดินสวน
นี่ค่ะกระเป๋าเยอะแยะมากเลยนะคะจะมาซื้อนะคะ
ถ้าเป็นยูทูบเบอร์ อ๋อก็ช่างเป็นยูทูบบ้าแล้ว
มาช่วยกันขายกระเป๋าแม่ใหญ่นะคะวันนี้
คุณอะไรเอ่ย P H I R O N K
ยาย
ค่ะ
ก็เป็นยูทูบบ้ามันได้เงินมาแม่อ่าเป็นยูทูบบ้าได้กว่านั้นถ้าเป็น
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวพี่ติ๋วอ่านผิดขอโทษนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยูทูบเบอร์ยิ่งได้
ออกัสแม่ออฟ
ใครสนใจนะคะสนใจนะคะ
ไปค่ะ
ถ้าเป็นยูทูบบ้าแล้วนี่มาแม่
กระเป๋านะคะสวยงามมากเลยนะคะ มีทุกสีทุกลายนะคะหลายสีมากเลยนะคะ
ไปนู่นก็ยาต้องไปถึงนู่นก็ นายายนะแต่
ใครสนใจนะคะมา
ยายไม่ได้มาบ่นจักเถื่อ
เข้ามาในช่องแม่ผู้ใหญ่ได้เลยนะคะแอดไลน์มาได้เลยค่ะ
บ่แม่นว่าปลาเราหกเหลือสิบสองตัวคุณบอก แต่สร้างมันเถอะเดี๋ยวปีหน้าก็ให้เขาเห็น
เห็นไหมคะ มีหลายสีนะคะหลาย
คุณชาไทยสวัสดีค่ะส่ง
ก็
สี
หัวใจ
ไปเฮ็ด
นะคะ
มานะคะ
ยูทูบบ้า
สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ
ไม่ยังอันนั้นน่ะ
มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ
น้องนา คุณออกัสบอกน้องนาสวัสดีค่ะ
เยียนโคก เจ้าบ่ย่าน
ค่ะ
ปลาไหลปลาไหล A
เอามาได้แท้
A P พี่ติ๋ว
สวยงามจริงๆนะคะ
ใช่แล้วเฮ้ยก่อนที่ว่าคอยบอกเขาหาย
สวยขึ้นมากขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ
เบิ่ง มา
คุณพักขออน
เห็นไหมคะ กระเป๋านะคะ
หนาวยังพี่ติ๋วก
ไม่
ไม่เคย
กอก
ติ้ว
เห็นค่ะ
ไม่ค่ะ
ซื้อแล้วนี่น้ำตาลนี่ซื้อแล้วบอก
นี่ค่อยปรุงรสใหม่ได้
โอ้ยไปกิน
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก็จะลงไลฟ์
แซ่บหลาย
คุณร้อนมากค่ะ
นะคะ
เมื่อนึงบอกโอ้เดี๋ยวเขาจะไปหาเงินกันเลย
ขอบคุณนะคะ
นั่นย้ายอยู่นู่นค่ะยายอ่ะ
ตามหาเงินไม่เจอเลยพ่อผู้ใหญ่ให้ไป
แบบนี้สุดยอดเลย
นี่ค่ะเห็นไหมคะ
ยืมไหม
น้องแอน
พ่อผู้ใหญ่ให้ยายจะมาคืนแม่เงินน่ะ
มีหลายสีหลายลายนะคะสวยงามจริงๆค่ะ
ลองร้อยเท่าไหร่วะร้อยละ
เสือพาไป พี่ติ๋
ใครอยาก
ยี่สิบ
วสวัสดี
ได้นะคะสนใจใบ
โอ้ยว่าพื้นแล้วเนาะ
น้องเสือ
ไหนนะคะ
แม่
เป็นยังไงบ้างคะหายหรือ
แอดไลน์มาได้เลยนะคะ
คือพี่ลึกโคตรโคตรแถววะ
ยัง พี่ติ๋วเป็นห่วงนะคะหายหรือยังเนี่ย
หนูจะยืมกับแม่นั่น
เห็นไหมคะ
คุณ
แม่แม่
สีสวยนะคะสี
พักใช่ไหมคะ P H A
ลูกปรุงน้ำจิ้มใหม่แล้ว
เหลืองนะคะ
ขอบคุณนะคะส่ง
นี่ก็สวยค่ะ
ไปนั่งเลย
สติกเกอร์ให้คุณยาย
ค่ะ
และไลน์พี่ติ๋วได้แล้ว
รถเบนซ์เพื่อพัด
ลงไลฟ์ก่อน
นะคะโอเค
มาเลยบัดนี้
นะคะ
ขอบคุณ
อุ้ย
รถฉันมันเก่าเจ้าจึงได้จากแทะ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 
นะคะคุณลินดาแต่ตอนนี้โทรศัพท์พี่ติ๋วใช้ไม่ได้ เน็ตล่มค่ะ
เจ้าจึงลำบากฉันใช่
ของแม่ออฟก็เน็ตเดียวกับพี่ติ๋วเน็ตล่ม
เน็ต
ไหม
ค่ะ
เดียวกันเน็ตเดียวเน็ตก็แพงด้วยนะนั่น
อันนี้ขาหมูคอหมูย่างค่ะ
ของหนูยิ่งแพง
คุณออกัสแม่ออฟซื้อไม้กวาดมาอย่างจ้า
คอหมูย่างค่ะ ย่างให้ยายรอ
ฮ
แม่ออฟซื้อกระสอบ
กินแล้วก็ยายรอก็ขี้โม่บนมือมือนี้
เอาพันเหรอ วันนี้วันนี้เอ่อ
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
ใส่น้ำค่ะแม่
ว้าวสวยเช่นเดียว
สีสัน
ถ้าไม่ใส่น้ำ
ค่ะ
สวยงามจริงๆ
น้ำแห้งแล้วมันจะไหม้หมดเลย
ขอบคุณนะคะน้องเสือเดี๋ยวทักทายน้องเสือก่อนน้องเสือ
นะคะ ค่
แม่
สวัสดี
ะ
มา
ครับ
โอ๊ย
สวยงามจริงๆนะคะ
แม่แม่ผู้ใหญ่ก็คือเฮ็ดแนวนี้บ่ได้เด้อเจ้าอย่าเฮ็ดแบบนี้
เอาเขาเอาน้ำใส่แม่เขาให้เอาน้ำใส่
สวัสดีทุกท่านค่ะ
ใครบอก
ฝากช่องนิกา Channel ด้วยนะคะ
หนูนี่ละเขาให้ใส่
ดิ
มาค่ะเอฟ
งามจริงๆ
ซี
ไม่เจ้าเฮ็ดอันนี้
เด้อค่ะนี่
ยัง
มันเป็น
ก็งามนะ
ไม่เห็น
ตาย่าน
คะอยาก
เลยน้อง
กระโด
ได้สีไหนลายไหนนะคะ
ชายนะคะ
แอดไลน์มาได้เลยนะคะ
โอ้คุณสายพินนะคะคุณสายพิน
โอ้ยเฮ็ดแฮงโพด
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะแม่
นะ
ถ้า
ะ
โจ้นะคะ
น้ำลุกอยู่น่ะ
มีเยอะมาก
มาถ่าย
ถ้ามันน้ำมัน
เลยนะคะ
ตรง
ไหม้หมดเลยถ้า
น้องแอนดี้
นี้
เราไม่ใส่น้ำ
สวัสดีทุกท่านนะ
ดีแล้วค่ะ
อันนี้ก็มี
อ้าว
เขาไม่
นะ
ทนายมาแล้วสวัสดีค่ะท่านทนาย
ได้ ไปถ่ายบ้านเขาก็ไม่ต้อง
คุณเบนดา
โอ้
เยอะ
ไป
ทักทายน้องแอนดี้นะ
มากเลยนะคะ
จ้า
คะ
ก็อยู่กับ
เดี๋ยว stop ก่อน
คนกกอกนี่แหละค่ะค่ะ
นู่นนู่นทนายมาแล้ว ไปเอาคลิปพี่ดิว
นะ
นี่ค่ะ มาแล้วมาแล้ว
คลิป
คลิปอะไรระบบใช้ไม่ได้โทรศัพท์
นะคะ
อุ้ยคลิปทำไมจะใช้ไม่ได้
คลิปนะเป็นได้ คลิปได้คลิป
นี่ค่ะได้ค่ะนี่ค่ะ
อันนั้นแล
กระเป๋าสวยงามจริงๆนะคะ
้ว
ก็แสดงว่าไม่ได้ลงมาท่านทนายมันเละ
อะไรคะ
มันเละค่ะคนเมื่อวานเนี่ยโห
ค่ะนี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ค่ะ
เดินข้าง
มาดูกระเป๋านะคะใครสนใจจะซื้อนะคะ
แม่โจ้เอาไปไปเฮอทนายนะนะเอาไม้ไปเฮอทนายไต่เลยไหม
จะซื้อก็มาเลยนะคะ ซื้อให้แม่ถิ่นก็ได้เด้อค่ะ
มันได้อยู่
กระเป๋านะคะ สีสวยงามจริงๆนะคะ งามจริงๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ